การมีอายุยืนยาวทําให้มีความทุกข์ยั่งยืนไปด้วยเช่นนี้ดีอย่างไรเจ้าคะ่ะนี่เสมอไปหรอกคนบางคนมันแก่จะตายแล้วยงัยงยังทำเป็นเด็กทารกก็มียังทำตัวเลอะเทอะเปิเปื้อนก็นมีเมาหยั่ไปยังมีข่าวมีข่าวทุเรศดวันนั้นมีใครมาคนก็นไม่รู้ พาในทหารกับใครต่อใครมามาหาหลวงปู่าลังนั่งปั้มผระอยู่ก็บอกว่าเขาเคยมาวัดแวนั่งคุยกันไปคุยกันมามาตู่ว่าเราเป็นคนรู้จักออแล้วก็รู้ว่าที่เขามีอยู่ตรงทุ่งลูกนกทําอาชีพอะไรขุดทรายลูกโดนยิงตายอะไรพูดมั่วไปหมดหอายุเยอะและ้ะแกจะหลงหรือเปล่าหรือจะ ชอบโกโหกก็ไม่รู้อ่ะมั่วไปหมดเราก็นั่งฟังมันอยู่แล้วก็นึกเอออายุปุนนี้แล้วยังเลอะเทอยนุ่งขาวห่มขาว,ว,ขาวใส่ชุดขาวบอกออกมาจากวัดไหนไม่รู้สำนักสงฆ์ไหนเ,ออเราไ้ฟังก็เพื่อชี้เห็นว่ามันแก่มันมีหลายประเภทไม่ใช่แก่ไม่ใช่แก่แกวิชาแก่ความรู้ไอ้น,นี่ีคกแก่มาละกอแก่มาลกอ,แก,ลกอแก่ไง เออแก่ไส้กวงไงมะละกอมันต้นมะละกอมันมีแก่นไหมเออแล้วก็กลูกมะละกอมันมีมีแก่นไหมไส้กวงกวงทั้งลูกทั้งต้นเนี่ยเรียกแก่มะละกอถ้าจะกวงก็ต้องแก่แบบมพะมพร้าวมะพร้าวแก่เป็นไงอ่ะแก่ยังไง ยังมึงยังมันอีกเหรอฮะยังมึงยังหวังมันอีกเรอกูว่วากูว่ารอเน่ามากกว่าไม่ใช่รมมันเออเข้บอกว่าถ้าแก่ทั้งทีให้แก่เหมือนแก่มะพร้าวให้มันมีความมันมีนมเงาแต่อย่าหวังมันเลยลูกเอาเป็นเพื่อว่าแก่มีค่าแล้วกัน แกแบบไม้มาค่าแก่แบบไม้สัตว์มันมีแก่นเอาไปทำประโยชน์ได้อย่าไปแก่แบบบลรกอแล้วจะแก่อย่างมีคุณค่ามันก็ต้องเริ่มต้นพัฒนาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ละอ่อนเนี่ยไว้เน,น้อยเนี่ยพัฒนาไปเรื่อยๆสังสมความรู้ประสบะการณ์สติปัญญาสมาธิศีลทานธรรมของเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็น เป็นผู้มีภูมิเขาเรียกว่าผู้มีภูมิมีตบะมีอนุภาพมีเดชมีศักดา์อย่าว่าแต่มนุษย์เลยปรมมานอินยักษ์ครุฑนาคทั้งหลายก็จะขั้นคนี่ยจะหวาดหวาจะดุ้งกลัวจะให้เกียรติจะเกรงใจอย่างนี้เขาเรียกว่าแก่มีธรรมแก่ด้วยธรรมแก่ด้วยสติปัญญา แกมีคุณค่าอย่าแก่แบบไล้ราคาอยู่ไปวันวันหนึ่งไม่ได้มีคุณค่าอะไรแล้วเราไม่ต้องทำอะไรให้ใครเขาเห็นว่าเราเป็นคนมีคุณค่าแค่รู้สึกว่าเราต้องทำอะไรแล้วพยายมทำอะไรและทำเพื่ออะไรไม่ได้ทำเพื่อให้ใครเขามาไหว้มาเคารพมายกย่องมาเทิดทูนบูชาแต่ทำเพื่อให้เราได้พัฒนาศักยภาพของความเป็นมนุษย์ให้มันสมบูรณ์จะได้มีเสียชาติเกิดในความเป็นมนุษย์ ต,ต่อไปเขาจะได้ให้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกไม่ใช่ได้มาเป็นมนุษย์ก็เขาชาตินึงแล้วก็คิดว่าเอาละกูได้เป็นมนุษย์นะ้วกูก็พยายามจะทําดีให้ได้เป็นมนุษย์ต่อไปต่อไปเขาเรียกว่าอยากอยากมากแต่ไอความทานะั้นมันมันน้อยกว่าความอยากไอสิ่งที่เราทํามันกับน้อยกว่าความอยากแต่ความอยากมันเหลือล้นพ้นตัวไปหมดจนสุดท้ายก็เลยไหนล่ะคุณค่าของความเป็นมนุษย์มึง คราวที่แล้วมึงก็ได้เป็นมนุษย์นี่เอาแล้วไหนคุณค่าของมึงอ่ะโอ้โหไม่มีเลยเท่าปุยนุ่นมันดูมากโหจริงๆแหละแต่กลายเป็นกูเขานุ่นช่างทีไรแล้วมันก็หนักไม่พอแต่ไอคนที่ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยทำศีลสมาธิปัญญาทานธรรมพิจารณาภูมิธรรมไปเรื่อยๆสติถ้าเช้ากูเดินจากหน้าจากหน้ากุฏิมาลงลง ลงงัวแล้วก็เดินมาทางคลังแล้วก็เดินกลับไปกูก็พิจารณาเออการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่จะต้องทำวันใดวันหนึ่งให้มันสําเร็จรู้ล่วงแล้วจบสิ้นมันต้องเห็นค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆอย่างเห็นอน,นิจจังก็ต้องเห็นไปทุกวันเห็นให้ได้เห็นคือเห็นให้ได้เห็นคําว่าเห็นให้ได้เห็นคือให้รู้ว่านี่อันติจังมันมีอยู่นะทุกขณะอน,นิจจังทุกขังมันก็มีอยู่นะทุกขณะ อนัตามันก็มีอยู่นะทุกขณะเห็นความไม่มีอยู่เรื่อยๆเห็นความไม่เจอไม่ไม่มีอยู่จริงอยู่เรื่อยๆเห็นความไม่เที่ยงอยู่เรื่อยๆเห็นความเป็นทุกข์อยู่เรื่อยๆแม้จะไม่ได้เห็นอย่างยั่งยืนยาวนานเอาแค่วันละนิดวันละหน่อยวันละเล็กวันละน้อยเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็ สั่งสมความเห็นอันนั้นจนกลายเป็นว่าอ่ากูตายอย่างเป็นสุขแหละถึงคราวที่กูตายกูกล้าจะเผชิญความตายถึงคราวที่กูเจ็บกูก็กล้าที่จะเผชิญความเจ็บถึงคราวที่จะเผชิญต่อปัญหาอุปสรรคก็กล้าที่จะเผชิญเพราะเราได้เห็นว่าสิ่งนั้นมันไม่มีอยู่จริงเพาะงั้นสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคากน้ความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายมันก็จะโดน อันตรธานหายไปมันจะโดนพังพังพินาศไปด้วยความเห็นสามอย่างคือไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีอยู่จริงจบไม่ต้องหยิบอะไรไม่ต้องยึดอะไรไม่ต้องวางอะไรแต่มันต้องเริ่มจากทีละเล็กทีละน้อยมันจะมารออยู่วันพระทีหนึ่งเดือนหนึ่งเข้าวัดทีหนึ่งมานั่งฟังธรรมบรรลุธรรมปุ่งปิงทุย <laughs> ไม่มีพวกมึงไม่มีปุ้งปิ้งหรอกมองไม่เห็นแหววไม่เจอจะมารอว่าเดี๋ยวไปเจออรหันทำบุญใส่บาตรหรือไม่กับไปนั่งสมาธิเกจิอาจารย์อรหันต์หลวงพอ่อหลวงปู่ไม่ได้มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกลองหลับตานึกย้อนหลังไปสมัยเด็กๆวัยละอ่อนเราชอบอะไรเราสั่งสมอะไรเราพ่อพูนอะไร เราไม่ได้ชอบธรรมะเราไม่ได้สั่งสมธรรมะเราไม่ชอบศีลเราไม่ชอบสมาธิเราไม่ชอบปัญญาเราไม่ได้ชอบเจริญสมถะเราไม่ได้ชอบเจริญวิปัสนาแต่เราชอบอะไรลสกลิ่นเสียงสัมผัสลาบยศสรรเสริญสุขเราชอบสิ่งที่มันเป็นเป็นอะไรภาระเป็นภาละาเว เราชอบสิ่งที่เป็นตัณหาเราชอบสิ่งที่เป็นอุปทานเราชอบสิ่งเหล่านี้มาเพิ่งชอบชาตินี้หรือหรือว่าชอบมานานแล้วนนานแล้วมันสั่งสมมานานแล้วก็ชอบทีเดียวหมดไหมไม่ใช่มันค่อยๆไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเหมือนกับคนสะสมโรคเบาหวานน่ะอยู่ดีๆมันกินน้ำตาลกระสอบหนึ่งเลยหรือไงไม่ใช่ มันก็กินหวานมาทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยจนตั้งแต่หัวโจทย์ไปตีนมือของพวกมึงมีน้ําตาลเป็นร้อยกระสอบไม่ใช่แค่กระสอบเดียวจนกลายเป็นโรคเบาหวานแล้วยังไงต่อความดีมันก็เหมือนกันบุญกุศลคุณงามความดีสติปัญญามันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละเน็ตทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อยทํามันทุกวันเนี่ยสำคัญก็คือ ทำมันทุกวันเพราะอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าวิเยทุกขมัจเจติบุคคลร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรเพียรมันทุกวันทำมันทุกวันทำมันทีละนิดทีละหน่อยทีละเล็กทีละน้อยเออวันนี้กูหลงไปนะออช่วงเช้ากูเผลอไปนิดกูหลงไปหน่อยเอาเอาช่วงบ่ายเอาหน่อยวะอพอถึงช่วงบ่ายอา้าวกูลืมไปอีกแล้วแต่อะไรที่เราได้กลับมา สติไงสติแม้แต่ช่วงบ่ายเราลืมทําไปแต่เราได้อะไรกลับมาเราได้สติในการไข้ครวนไงโอ้นี่มอนอย่างน้อยวันนี้กูก็นึกได้แล้ววะก่อนนอนกูนึกได้ว่าอะไรกูนึกได้ว่ากูหลงไปเออกูนึกได้ว่ากูลืมไปนั่นแหละคือสัมมาทิฏฐิละ่ะนั่นแหละคือสัมมาสติละ่ะให้รู้ตัวทั่วพร้อมคาว่ารู้ตัวทั่วพร้อมมันรู้ว่าเรานี่งานภายนอก อันนี้งานภายในอันนี้เป็นความชั่วผิดบาปอันนี้เป็นความวางว่างดับเย็นนี่แหละคือความหมายของคำว่าความรู้ตัวทั่วพร้อมแต่ถามว่ามันวันเดือนหนึ่งมาทำสักวันหนึ่งหรือมาเจอเอาอาทิตย์ต้นเดือนอาทิตย์สุดท้ายของเดือนอย่างนั้นใช้ได้ไหมไม่ได้ทำไม่ได้ ทำเท่ากับลมหายใจที่มีต้องใช้คำว่าทำความดีเท่ากับลมหายใจที่มีอย่างนั้นจะเรียกจึงเรียกได้ว่าคนที่ดีได้จริงๆจ,จบ